สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ขอต้อนรับสู่ The Star เก้าห้าสี่ Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงชะตาให้กับชาวราศีกันย์ในช่วงปักหลัง สิบหก จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง การงานการเงินความรักจะเป็นในทิศทางใดนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัว เป็นดวงรายบุคคลแบบเฉพาะเจาะจง สามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ยิปซี ไพ่ยูนิเวิร์ส บารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศ บารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอมแมนสมิธ องค์ปู่ฤาษีร้อยแปด องค์ปู่ฤาษีนารอดทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นพลวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ให้กับชาวราศีกันในช่วงปักหลังเดือนกุมภาพันธ์นี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวราศีกันด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุ เราจะมาเริ่มที่ไพ่ Universe นะคะ ตัวตนคุณเป็นอย่างไร นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ บริวาร ชื่อเสียง การงานนะคะ การเงิน เป็นอย่างไรบ้างคะ ชาวราศีกันในช่วงปักหลังเดือนกุมภานี้ ตัวตนของชาวราศีกันนะคะ คุณได้ไพ่อะไร ชาวราศีกันในช่วงนี้คุณอาจจะฝัน นะคะ อาจจะฝันบ่อย ฝันดีฝันร้ายก็ได้นะคะ หรือว่าฝัน เห็นในเรื่องของ เอ่อ เห็นเลือด เออ เห็นเลือด เห็นความน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งน่ากลัว สิ่งอะไรอย่างเงี้ย จะนำพาโชคลาภมาให้คุณนะคะ จะนำพาโชคลาภมาให้คุณ ฝันเห็นอะไรที่มันดู น่ากลัว น่ากลัว เออ นะคะ หรือชาวราศีกันหลายๆคน นะ ติดบนบานศาลกล่าวได้ นะคะ ไพ่ใบนี้อาจจะไปบนขออะไรแล้วยังไม่ได้แก้ นะคะ แล้วลืม อืม นะคะ แล้วลืม แล้ว เลยไอ้นี่ไปเลย เลยยังไม่ได้แก้ไปเลยนะคะ ไม่รู้ว่าตัวเองบนอะไร หรือว่ารู้ว่าบนแต่จำไม่ได้ว่าบนที่ไหน บนเยอะ นะคะ ชาวราศีกันนะ คุณอาจจะติดบนบานศาลกล่าวได้นะคะ ก็ ไป ขอขมาซะนะคะ หรือเป็นลักษณะการที่เราจุดธูปกลางแจ้งก็ได้ นะคะ ไปจุดธูปกลางแจ้งก็ได้ว่าในสิ่งที่เราบนบานศาลกล่าวมา ไม่ว่าจะที่ไหนอ่ะนะคะ ก็ขอขมาลาโทษซะ นะคะ บอกกล่าวซะนะ ก็จะเป็นอะไรที่เราจะได้ เอ่อ เหมือน ได้ปลดปล่อยในบางสิ่งที่ติดอยู่ในใจนะคะ ก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ รวมถึงเราอาจจะ ไปทำบุญตักบาตรก็ได้ นะคะ ชาวราศีกันนะ คุณอาจจะติดบนบานศาลกล่าวได้นะคะ ช่วงนี้อาจจะฝันแปลกๆ ฝันน่ากลัว เออ หรือว่าฝันเห็นในสิ่งที่หวาดเสียวนะ แต่ความฝันนี้จะนำโชคนำลาภมาให้คุณนั่นเอง นะคะ <coughs> ตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งบริวาร ลูกเต้า คุณพ่อคุณแม่ สามีภรรยา นะ ลูกน้องลูกจ้าง สังคมที่ล้อมรอบตัวคุณนะคะ คุณได้ไพ่อะไรคะ ชาว ราศีกัน นะคะ ชาวราศีกัน คุณอาจจะมีความหวังอะไรบางอย่าง นะคะ กับลูกน้องหรือบริวาร หรือในทางกลับกันบริวารอาจจะหวัง นะคะ หวังอะไรบางอย่างจากคุณนะคะ แม้จะเป็นความหวังที่แบบว่า เอ่อ แม้มันเป็นความหวังที่อาจจะดูยากหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็สามารถที่จะสำเร็จได้นะคะ ก็คือเป็นลักษณะที่ยังมีแสงสว่างในปลายอุโมงค์นั่นเองนะคะ แม้มันจะเป็นความหวังที่เล็กๆน้อยๆนะคะ เขาหวังในตัวตนของคุณ เออ นะคะ อาจจะพึ่งพาคุณ พึ่งพาอาศัยคุณนะคะ ชาวราศีกันบางคนก็ช่วยเหลือครอบครัวด้วย ดูแลครอบครัวดูแลตัวเองด้วยนะคะ อาจจะเหนื่อย อาจจะหนัก อาจจะท้อนิดนึง นะคะ แต่ก็สามารถที่จะทำให้ความหวังเหล่านั้นจากคนรอบตัวคนรอบข้างคุณสำเร็จได้ค่ะ นะคะ ชาวราศีกันนะ คุณเนี่ยเป็นแสงสว่างให้กับเขาพวกนั้นนั่นเอง ให้กับเขาเหล่านั้นนั่นเองนะ เป็นแสงสว่างให้กับเขาเหล่านั้น เวลาเขามีอะไรเขาก็จะคิดถึงคุณก่อนเป็นลำดับแรกนั่นเองนะคะ ชาวราศีกันนะ ไพ่ตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งอายุความรู้สึกนึกคิด สิ่งที่คุณคิดอยู่เผชิญอยู่นะคะ หรือสุขภาพร่างกาย ชาวราศีกันนะคะ คุณอาจจะกำลังคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้ คิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คิดจะพัฒนาตัวเองให้มีบุคลิกภาพอะไรที่ดีขึ้นนะคะ อาจจะคิดในเรื่องของการออกกำลังกาย อาจจะคิดในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกาย ดูแลรูปร่างก็ได้ นะคะ ใบนี้ก็จะเป็นอะไรที่ถ้าใครกำลังมีปัญหาในเรื่องของสรีระ ในเรื่องของสุขภาพร่างกาย การออกกำลังกายจะเป็น สิ่งที่ทำให้คุณมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะ ชาวราศีกันนะ คุณอาจจะคิดอยากจะเล่นฟิตเนส อาจจะออกกำลังกายที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยืดเส้นยืดสาย เออ นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะพัฒนาศักยภาพตัวเองให้ดียิ่งๆขึ้นไปนั่นเอง นะคะ ชาวราศีกันนะ จะดูแลสุขภาพร่างกายให้ดียิ่งขึ้น หรือจะฟิตหุ่น เออ หรือว่ามีเป้าหมาย หรือว่าคิดว่าปีนี้ฉันต้องสวยขึ้นกว่าปีก่อนๆ หรือว่าสุขภาพร่างกายฉันต้องดีกว่าเดิมแน่นอนนะ ในตำแหน่งความรู้สึกนึกคิดคุณนะคะ ลงมือทำเลยนะ ชาวราศีกันนะคะ ถ้าใครคิดอยู่ในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดี ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งเดช อำนาจวาสนาบารมี ความเจริญก้าวหน้า ความรุ่งโรจน์ ความรุ่งเรืองในเรื่องของการงาน คุณได้ไพ่อะไร ชาวราศีกันหลายๆคนอยู่ต่างถิ่นแดนไกล นะคะ คุณผ่านมรสุมอะไรมาเยอะแยะมากมายกว่าจะมีวันนี้ นะคะ ชาวกันนะคะ หลายๆคนทำงานต่างประเทศ นะ หลายๆคนต้องเผชิญปัญหาอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกว่าจะมีวันนี้ได้ นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตเยอะมาก ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านมรสุมใดๆมาเยอะแยะมากมายในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วคุณถึงจะประสบความสำเร็จ งานคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็คือมันอาจจะไม่ได้ชิลไม่ได้ง่าย จะต้องใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่มีที่สะสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จะทำให้คุณสำเร็จในหน้าที่การงานได้นะคะ มีมรสุมใดๆเข้ามาก็แล้วแต่สามารถที่จะฟันฝ่ามรสุมหรือปัญหานั้นๆผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ชาวราศีกัน กันหลายๆคนอยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะ ตกตำแหน่งงานด้วยนะ อยู่ในต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งสี ความมีชื่อเสียงเสน่ห์เมตตามหานิยม ทรัพย์สินเงินทองโชคลาภ คุณได้ไพ่อะไร โอ้โห ชาวราศีกัน สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวัง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใดๆก็แล้วแต่นะคะ จะประสบความสำเร็จในเรื่องของชื่อเสียงโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง หลายๆคนนะคะ อาจจะคิดที่จะขายที่ขายทาง คิดที่จะ เอ่อ ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญานะคะ ในช่วงนี้เนี่ย การเซ็นสัญญา การทำนิติกรรมสัญญาต่างๆ หรือว่า รอในเรื่องของวีซ่า รอในเรื่องของหนังสือเดินทางใดๆก็แล้วแต่คุณจะประสบความสำเร็จ ส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภคุณด้วยนะคะ คุณจะมีโชคลาภจากเลขที่ ไอ ดี บัตรประชาชน นะคะ หรือเลขที่พาสปอร์ต อะไรที่คุณได้ต่างๆอ่ะ ที่มันเป็นที่เกี่ยวข้องกับ document ทางด้านราชการต่างๆเนี่ย จะนำโชคนำลาภมาให้ชาวราศีกันในช่วงปักหลังนี้นะ นะคะ สิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่คุณคิดที่คุณคาดหวังจะมีการเซ็นสัญญาจะมีการ approve นะคะ จะมีการ stamp pass เออ นะ ผ่านนะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ จะกำลังเดินทางมาหาคุณ ความสำเร็จที่คุณรอคอยจะมาสู่คุณ ความยุติธรรมใดๆที่คุณรอคอยจะมาสู่คุณนะคะ ใครที่มีกรณีขึ้นโรงขึ้นศาลกันคุณก็จะเป็นผู้ชนะ นะ ชาวราศีกันนะคะ ไปตกในตำแหน่ง สีด้วย เออ มีชื่อเสียงนะคะ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของธุรกิจที่ทำนะคะ จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะ โชคลาภ เลขที่ ไอ ดี card เลขที่พาสปอร์ตนะ เลขอายุวันเดือนปีเกิดคุณจะนำโชคลาภมาให้คุณนะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมูลละ อดีตที่ผ่านมา สิ่งที่คุณสะสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน คุณได้ไพ่อะไร ชาวราศีกันนะ องค์พระแม่กาลีนะคะ คุณเป็นคนที่มีอีโก้นะ ชาวกัน พระแม่กาลีเนี่ยมีอีโก้ในตัวเองมากนะคะ แต่จะยอมอะไร จะยอมให้เฉพาะคนที่คุณรักมากๆนะ ยอมให้กับคนที่คุณรัก ยอมให้กับแฟน ยอมให้กับสามีที่คุณรักนั่นเองคนเดียว แต่กับคนอื่นนี่คุณหนักเลยนะ คุณเอา คุณเอาตายเลยนะ ชาวกันนะคะ พระแม่กาลีประทับเลยนะ คุณเป็นคนที่ เอ่อ อารมณ์ร้อนกับในสิ่งอื่นนะ แต่จะอารมณ์ดีกับแฟนกับคู่ครองคนรักนั่นเองนะคะ องค์พระแม่กาลีประทับเนี่ยนะ ฉุนเฉียวง่ายมากนะคะ แต่ตอนนี้อาจจะอารมณ์แบบลดลงแล้วนะ เพราะว่าอายุเยอะขึ้นแล้วนะคะ ชาวกันหลายๆคนน่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ก็อายุ สามสิบ ปลายๆจนถึง สี่สิบ ห้าสิบ ได้นะคะ ในตำแหน่งต่อมา ในตำแหน่งอุตสาหะ ความเพียรพยายาม ความมี passion ความขยันขันแข็ง คุณได้ไพ่อะไร โอ้โห ชาวราศีกัน ชาวราศีกันหลายๆคนเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ คุณอาจจะมีลัคนาสิงห์นะคะ คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของตัวเองนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ย เป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะสง่าผ่าเผยมากๆ เป็นสิ่งที่คุณทำมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน คือคุณสง่ายังไง ดูเป็นคนที่มีบุคลิกภาพดียังไงนะคะ ไม่ว่าวันเวลาเดือนปีจะผ่านไปสักเพียงใด คุณก็ยังคงเป็นผู้ที่มีสง่าราศีอยู่เสมอ เป็นคนที่มีความองอาจ เป็นคนที่มีความน่าเกรงขามอยู่ในตัวอยู่ในตนของชาวราศีกันนะ คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ไม่ว่างานจะเหนื่อย งานจะยาก งานจะใหญ่ งานจะหนักมากเพียงใดนะ คุณก็สามารถที่จะกำราบงานหรือกำราบคนก็ได้นะคะ นะ แม้แต่สิงโตยังยอมให้คุณนั่งเลยนะคะ แม้แต่ราชสีห์ยังยอมนั่ง ยังยอม เอ่อ ยัง ยังยอมพ่ายแพ้ต่อความสง่างามของชาวราศีกันนะนะคะ ชาวราศีกันนะ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่คุณก็จะทำงานที่หนักงานที่ยากได้สำเร็จนั่นเองนะคะ ชาวกันนะ ตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่คนคอยช่วยเหลือสนับสนุนผลักดัน คุณมีคนที่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่รักคุณมาเสมอ นะคะ หรือชาวกันหลายๆคน ได้แฟนที่มีอายุเยอะกว่านะ นะคะ ได้แฟนที่สูงอายุสูงวัยกว่านะคะ แล้วก็เขาคนนั้นยังคงที่อยู่เคียงข้างคุณไปเสมอ หรือถ้าชาวกันที่เป็นชาวราศีกันคนโสดที่เข้ามาชมรับฟังคลิปนี้นะคะ คุณก็จะเจอแฟนที่อายุเยอะกว่านั่นเอง หรือว่าเขาดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่าตัวจริงก็ได้ นะคะ แล้วเขาก็จะเป็นคนที่ปกป้องดูแลคุณ คอยสนับสนุน คอยช่วยเหลือ คอยส่งเสริมคุณไปจน คุณแก่คุณเฒ่าเลยนะ ชาวกันนะคะ หรือคุณจะพบรักผู้สูงวัยก็ได้ นะคะ หรือเจอคนสูงวัยมาสนับสนุนมาส่งเสริมมา support คุณนะคะ ในช่วงเดือนกุมภานี้ นะ ไพ่มนตรีนะคะ เออ ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริม หรือเป็นคนที่รัก เป็นคนที่ชอบพอกันมานานแล้ว อาจจะไม่ได้เป็นในเชิงชู้สาวก็ได้นะคะ เป็นคนที่รักใคร่ชอบพอ สนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูคุณมาอย่างนาน ยาวนาน แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ตลอดไป นะ ไพ่ตำแหน่งสุดท้ายค่ะ ในตำแหน่งกาลกินี คนคอยอิจฉาริษยา ศัตรูคู่อาฆาต ขัดแข้งขัดขา เออ นะคะ ชาว ราศีกัน นะคะ ศัตรูคู่อาฆาตของคุณในช่วงนี้นะคะ ก็ยังเป็นอะไรที่อาจจะเป็นคนเดิมๆ คนเดิมๆ คนเก่าๆ เออ คู่ปรับเก่านะคะ ก็ยังคงแบบเป็นลักษณะที่แบบว่าวางแผนอยู่ก็ได้ วางแผนที่จะเอาชนะคุณนะคะ แต่อาจจะเป็นลักษณะไม่กระโตกกระตาก หรือว่าไม่มีปากมีเสียง หรือเป็นการรบราฆ่าฟันกันระหว่างความคิด <laughs> ก็ได้ นะคะ ชาวราศีกันนะ คุณจะเจอศัตรูใน เอ่อ ส่วนใหญ่ชาวราศีกันคุณจะเจอคนที่อิจฉาริษยาเป็นคนเพศเดียวกัน นะคะ เป็นเพศเดียวกันทั้งนั้นเลย ชาวราศีกันนะคะ คุณจะไม่ค่อยเจอคนต่างเพศอิจฉา คุณจะเจอแต่คนแบบผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายผู้ชายแบบเนี้ยนะคะ ช่วงนี้จะเป็นลักษณะเป็นการรบราทางด้านความคิดนั่นเอง เอาความคิดมาข่มกันหรือว่าใช้ความคิดในการที่จะ เอ่อ ฉกชิงในเรื่องของการที่จะชนะในเรื่องนั้นๆ หรือว่าในเรื่องของการงานก็ได้ เออ เป็นการเอาชนะทางด้านความคิดนั่นเองนะคะ ใครโดดเด่นกว่า ใครสร้างสรรค์กว่า ใครดีกว่าก็คนนั้นชนะไป นะคะ ชาวราศีกันนะ ก็ถือว่า เอ่อ ไม่ค่อยรุนแรงอะไรเท่าไหร่ในเรื่องของ คนอิจฉาริษยาเนาะ มันเป็นอะไรที่ทำทางความคิดนะ นะคะ เราก็ต้องมาวางแผนในเรื่องของ การงานนะคะ หรือว่าธุรกิจอะไรดีๆของคู่แข่งให้มันเหนือกว่านะคะ ก็สามารถที่จะเอาชนะเขาได้ อ่ะ เรามาดูไพ่ยิปซีค่ะ เดือนกุมภาปักหลังนะ ชาวราศีกันนะคะ นี่ Three of Wands นะคะ ชาวกันหลายๆคนอยู่ต่างประเทศ เยอะมากๆนะ Three of Wands เนี่ย ทำงานในต่างประเทศ ไพ่โป๊ปนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีครูบาอาจารย์ ชาวกันนะคะ เป็นคนใฝ่ในเรื่องของธรรมะ ถือศีลปฏิบัติธรรม ทำความดีสวดมนต์ไหว้พระนะคะ หรือว่าทำบุญบ่อยๆนะ ชาวกัน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ชาวกัน นะคะ โอ้โห Two of Cups ห้าเหรียญ โอ้ Nice Pentacle ชาวราศีกันนะคะ หลายๆคน อยู่ในต่างถิ่นแดนไกล อยู่ในต่างประเทศนะคะ ดวงชะตา นะคะ ของชาวราศีกันเนี่ย ผลักดันให้คุณต้องไปอยู่ในต่างถิ่นแดนไกล ไปอยู่ในสถานที่ไกลบ้านไกลช่องนะคะ ไกลสถานที่เกิดนะ ชาวราศีกันนะคะ หลายๆคนโสดมานานนะคะ หรือหลายๆคนผ่านการมีแฟนแต่งงานมาแล้ว แต่ก็ครองตัวเป็นโสดมานานเลยนะ คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้โสดมานาน หรือบางคนก็เป็นม่ายมานานแล้วนะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมานานแล้ว ครองโสดมานานแล้ว เป็นคนที่ใฝ่ในเรื่องของบุญกุศลธรรมะ สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมมาโดยตลอดนะคะ ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญ ของ ชาวราศีกันโดยแท้ คุณเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเทวดาประจำตัวคุ้มครอง ปกป้องรักษาคุ้มภัยให้กับชาวราศีกันหลายๆคนที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้นะคะ ชาวราศีกันเรามาดูในเรื่องของการงานเลยค่ะ งานต่างประเทศนะคะ งานบริษัทข้ามชาติ งาน import export นะ งานที่เกี่ยวข้องกับ ต่างถิ่นแดนไกลต่างๆ หรือคนที่ทำงานในต่างประเทศก็ดีนะคะ บางคนเป็นแพทย์ เป็นพยาบาล เป็นหมอ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นที่ปรึกษา เป็นกูรูในสายงาน นะคะ เป็นที่ปรึกษาบริษัทใหญ่ๆต่างๆนะคะ รวมถึงชาวราศีกันที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ นะ ร้านรวงต่างๆนะคะ ร้านอาหารเสื้อผ้าหน้าผม นะคะ หรือชาวราศีกันที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับการ เงินการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ นะคะ Wealth Management ต่างๆนะคะ นักตลาดหุ้นตลาดทุน เอ่อ คริปโต นะคะ หรือคนที่อยู่ในสายงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการใช้เสียง การประชาสัมพันธ์นะ ชาวกันที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ มูลนิธินะคะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนนะคะ มูลนิธิต่างๆนะคะ ชอบช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากนะ มีความประสบความสำเร็จ มีความเจริญก้าวหน้าดีในเรื่องของกิจกรรมกิจการการงานทุกสิ่งทุกอย่างทุกประเภทนะคะ ชาวราศีกันนะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆ ได้รับโอกาสใหม่ๆ จากคนที่รักคุณ คนที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ชาวราศีกันนะ มีโอกาสดีๆ มีสิ่งดีๆเข้ามาในช่วง ปักหลังเดือนกุมภาพันธ์นี้ นะคะ โอกาสดีมากนะคะ ชาวราศีกันคนที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับดารานักร้องนักแสดงนะคะ โดดเด่นไม่แพ้กัน คุณจะมีงานเข้ามาอย่างมากมายนะ นะคะ ชาวกันที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ YouTube นะคะ ค้าขายออนไลน์นะคะ ยอดดียอดปังมากๆนะคะ ของกินของใช้ของสวยงามโดดเด่น ประสบความสำเร็จ ในเรื่องของเงิน นะคะ คุณมีเกณฑ์หยิบจับเงินก้อนใหญ่ นะคะ จากหนึ่งโชคลาภก่อนนะคะ โชคลาภมาจากทางไกล นะ คนทางไกลให้โชคนะคะ โชคลาภมาจากเลขรถให้โชค โชค <coughs> โชคลาภมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะคะ ชาวราศีกันนะ มีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค แล้วก็โชคลาภจากเลขบัตรประชาชนของคุณวันเดือนปีเกิดของคุณนั่นเองนะคะ หรือคุณจะได้รับโชคลาภจาก เอ่อ เลขธูปเลขปลายประทัดต่างๆนะคะ รวมถึงคุณอาจจะได้เงินจากการลงทุน ที่เคยลงทุนไว้มานานแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยว เงินทองกำลังผลิดอกออกผลจากธุรกิจการงานที่คุณเคยลงทุนไป ช่วงนี้เป็นช่วงที่รับเงินปันผล นะคะ ชาวราศีกันนะ เป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวเงินทองที่กำลังจะเข้ามานะคะ โชคลาภด้วย ได้รับเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ ตั้งแต่เงินแสนจนถึงระดับเงินล้านเลยนะ ชาวราศีกันนะคะ หรือชาวราศีกันหลายๆคนอาจจะได้เงินต่อยอดจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือได้เงินต่อยอดจากแบงก์จากธนาคารที่คุณกำลังทำเรื่องอยู่ บางคนรอในเรื่องของผลตอบรับจากทางธนาคารทางแบงก์นะคะ คุณก็จะ มีโอกาสที่จะ ได้รับเงินตรงนั้นนะคะ ชาวราศีกันนะ ชาวราศีกันย์มาดูในเรื่องของความรักค่ะ ชาวราศีกันย์เนี่ยบางคนครองโสดมานาน เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายมานานนะคะ คุณก็บางทีคุณก็จะคิดว่าไม่สนใจไม่อยากจะมีใครแล้วล่ะ แต่มันจะมีคนเข้ามาในช่วงนี้ได้ ซึ่งถือว่าเป็น คู่ครองคนรักของคุณ เป็นเนื้อดวงเนื้อคู่ของคุณนะ เป็นอะไรที่ตามกันมานะ คุณจะพบเจอเนื้อคู่ คนที่ใช่ คนที่ชอบ ในช่วงกุมภาพันธ์นี้นะคะ ตัวเขาเองอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย เป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกล เป็นคนใจใหญ่สายเปย์ใจถึงพึ่งได้ นะคะ ชาวกันนะ คนโสดนะจะพบเจอ คนพ่อม่ายแม่ม่ายใจถึงพึ่งได้ช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมคุณนะคะ ส่วนคนมีแฟนมีคู่นะคะ จะเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนมองตาก็รู้ใจ เป็นคนที่เข้าใจกัน ไม่ได้แบบว่าจะต้องมาสวีทหวานแหววกันมากมายอะไรนักหนานะคะ แต่คุณเนี่ยเป็นคนที่ใช่ของกันและกันนะคะ คุณเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน คือคนคนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณแล้ว ถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วนะคะ ชาวราศีกัน คนคนนี้เขาก็คือเนื้อคู่ของคุณแล้ว เป็นคนที่ตามกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน เป็นคนที่ทำบุญ เป็นเนื้อนาบุญของกันและกันนะคะ เขาอาจจะผ่านการแต่งงานมาแล้ว แล้วมาเจอคุณ มาอยู่กับคุณนะคะ ตัวตนของคุณก็จะเป็นลักษณะที่แบบปล่อยวางนะคะ เขาจะทำอะไรก็ได้ หรือคุณจะทำอะไรก็ได้ ต่างคนต่างมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน เคารพในสิ่งที่เขาหรือว่าเธอคนนั้นชอบ นะคะ เวลาอยู่ด้วยกันก็รักกันดี เวลาห่างกันก็มีความเข้าใจกันนั่นเองนะคะ ชาวราศีกันนะ คนมีแฟนมีครอบครัวแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องระวัง สิ่งที่ต้องตระหนักนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของบางครั้งคุณก็มีความน้อยอกน้อยใจในคู่ครองคนรักบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ รวมถึงมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไร งอกออกมาในช่วงเดือนกุมภานี้แบบ ไม่ได้ตั้งใจนะคะ อาจจะมีรายจ่ายอะไรที่รอคุณอยู่ แบบว่าที่ไม่ได้อยู่ใน list ไม่ได้อยู่ใน plan ของคุณนะคะ ชาวราศีกันนะ รวมถึงความน้อยอกน้อยใจด้วยนะ ชาวราศีกันอะไรก็ ดีไปหมดนะคะ ชาวกันนะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ก็ขอให้ชาวกันมีแต่สิ่งดีๆแบบนี้เข้ามาใน ดวงชะตาชีวิตของคุณนะคะ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ